แรงงานต่างด้าวที่ได้รับการอนุญาตให้เข้ามาทำงานในราชอาณาจักรไทย ภายใต้การนำเข้าแบบ MOU หรือเงื่อนไขการจัดส่งแรงงานระหว่างประเทศ จะได้รับการอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรได้ทั้งหมด 4 ปี แต่อยู่ได้คราวละ 2 ปี และให้ดำเนินการต่อเอกสารในราชอาณาจักรไทยใน 2 ปีหลัง ซึ่งการต่อวีซ่าและใบอนุญาตทำงาน สามารถกระทำได้ล่วงหน้า การต่อวีซ่ากระทำการได้ล่วงหน้า 45 วัน ส่วนการต่อใบอนุญาตทำงานกระทำได้ล่วงหน้า 30 วัน ในส่วนของเอกสารที่ต้องดำเนินการจัดเตรียมประกอบด้วยเอกสารของนายจ้าง และเอกสารของลูกจ้าง เอกสารของนายจ้างก็คือเอกสารของสถานประกอบการ ได้แก่หน้าหนังสือรับรอง บัตรประชาชนกรรมการหรือผู้รับมอบ แผนที่ และเอกสารอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ในส่วนของลูกจ้างต้องจัดเตรียมเอกสารได้แก่ ใบอนุญาตทำงานเดิม วีซ่า พาสปอร์ต รูปถ่าย และต้องมีใบตรวจสุขภาพด้วยค่ะ การดำเนินการต่อวีซ่า นายจ้างสามารถพาลูกจ้างไปต่อวีซ่าได้ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองประจำจังหวัดนั้นๆ ส่วนการต่อใบอนุญาตทำงาน นายจ้างจะต้องจัดเตรียมเอกสารของลูกจ้าง เอกสารของนายจ้าง พร้อมทั้งใบตรวจสุขภาพ ไปยื่นต่อสำนักงานจัดหางานประจำจังหวัด หากอยู่ในกรุงเทพมหานคร ให้ยื่นที่สำนักงานจัดหางานตามแต่ละพื้นที่ 1 ถึง 10 ค่ะ
การต่อสัญญาจ้าง แรงงาน MOU ที่เข้ามาทำงานในราชอาณาจักรไทยครบ 2 ปีแล้ว หากนายจ้างประสงค์จะต่อสัญญาจ้างให้ดำเนินการต่อไปนี้ 1. การตรวจสุขภาพตามพรบคนเข้าเมืองพุทธศักราช 2522 1. การตรวจสุขภาพ 6 โรคต้องห้าม ตามพรบคนเข้าเมือง 2522 ให้ตรวจตามเขตสถานประกอบการของนายจ้าง 2. การยื่นขอตรวจลงตราในราชอาณาจักรอีกคราวละ 2 ปี สามารถกระทำก่อนล่วงหน้าได้ 45 วัน ทำได้ที่ตรวจคนเข้าเมืองทุกจังหวัด 3. การยื่นขอรับใบอนุญาตทำงาน สามารถกระทำได้ก่อนล่วงหน้า 30 วัน ทำได้ที่จัดหางานจังหวัด หรือจัดหางานเขตกรุงเทพมหานคร 1 ถึง 10 ตามสถานประกอบการที่นายจ้างตั้งอยู่